เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของ Basic Security ที่เป็นในเรื่องของทางด้านไซเบอร์ในหัวข้อที่ชื่อว่า Basic Cyber Security ในตอนนี้เราอยู่ในตอนที่ 1 ที่เราจะคุยกันในเรื่องของการใช้งานบัญชีรายชื่อบุคคล บัญชีรายชื่อบุคคลคืออะไร บัญชีรายชื่อบุคคลคือฐานข้อมูล ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับการเก็บชื่อ บุคคลที่จะเข้าไปใช้งานระบบและรหัสผ่าน เราจะเรียกกันว่าเก็บ username แล้วก็ password นั่นเอง ซึ่งในแต่ละผู้ให้บริการ เช่นบอกว่าเราอยากใช้งาน Facebook เราก็จำเป็นต้องสมัครสมาชิก การสมัครสมาชิกคือการไปให้ระบบสร้างฐานข้อมูลที่เป็นชื่อและก็รหัสผ่านของเรานั่นเอง หรือเราอาจจะใช้ Line หรือในส่วนของ Instagram ก็ตาม ก็จะเป็นในรูปแบบของการ เข้าไปเพิ่มข้อมูลในฐานข้อมูลของผู้ให้บริการ ซึ่งในส่วนของตัว ข้อมูลที่จะเก็บในรูปแบบของบัญชีรายชื่อ อาจจะเก็บในเรื่องของชื่อนามสกุล เก็บในเรื่องของตัวเบอร์โทรศัพท์ หรือในเรื่องอื่นๆ รวมไปถึงในเรื่องของการที่ระบบนั้นๆกำหนดให้เราใส่รหัสผ่าน หรือในเรื่องของ password นั่นเอง นี่ในรูปแบบในเรื่องของการกำหนดในส่วนของตัวบัญชีรายชื่อ หรือการสร้างบัญชีรายชื่อ โดยปกติผู้ให้บริการ จะเป็นคนกำหนด ว่าชื่อผู้ใช้งานหรือ username ต้องเป็นแบบไหน กำหนดในเรื่องของรหัสผ่านว่ารหัสผ่านต้องเป็นอย่างไร หรือถ้าเกิดเป็นในองค์กรก็จะมีการกำหนดในเรื่องของรูปแบบการ สร้าง บัญชีรายชื่อผู้ใช้งานหรือบัญชีรายชื่อบุคคลนั่นเอง เช่นกำหนดว่าต้องเป็นชื่อเต็มภาษาอังกฤษ บวกด้วย 3 ตัวอักษรต้นของนามสกุลเป็นต้น แล้วก็กำหนด password ว่าขั้นต่ำต้องกี่ตัวอักษร นั่นคือในแง่ขององค์กร ซึ่งในทาง มาตรฐาน เรามีเงื่อนไขในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานในเรื่องของรหัสผ่าน กำหนดมาตรฐานรหัสผ่านความยาวขั้นต่ำ ไม่ควรต่ำกว่า 6-8 ตัวอักษร รหัสผ่านต้องประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ และตัวเลขหรืออักษรพิเศษ แล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ 90 วัน เพื่อในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง รหัสผ่านที่แนะนำครับสำหรับภาษาไทยหรือคนไทยเราครับ เราจะแนะนำเป็นแป้นการพิมพ์คำภาษาไทย บนแป้นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ เช่นนะผมยกตัวอย่างเป็นคำว่าอรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์นะครับ พอพิมพ์บนแป้นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษก็จะได้เป็นตัว V ตัวเล็ก ตัว I ตัวเล็กนะครับ เลข 6 ตัว I ตัวใหญ่ เลข เป็นตัว นะครับ เป็นตัว L ตัวเล็กเป็นเครื่องหมาย semicolon ตัว Y ตัวเล็กตัว L ตัวเล็กตัว F ตัวเล็กตัว B ตัวเล็กแล้วก็ตัว N ตัวใหญ่ N ตัวใหญ่ ก็จะได้ครบทั้งหมดที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เลยไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขหรืออักษรพิเศษก็ตามก็ยกตัวอย่างเป็นในรูปแบบแบบนี้สำหรับการกำหนดรหัสผ่านที่เราจะใช้งานนั่นเอง แล้ววิธีการเข้าถึงระบบไม่ได้มีแค่การใส่ username และการใส่รหัสผ่านหรือ password เรายังมีวิธีการเข้าถึงในรูปแบบต่างๆเราเรียกกันว่าเป็นการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล โดยการใช้ไม่ว่าจะเป็นการ สแกนใบหน้า สแกนม่านตาหรือสแกนลายนิ้วมือก็ตาม ซึ่งในรูปแบบการใช้งานในรูปแบบของการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล ขึ้นอยู่กับระบบงานนั้นๆหรือในส่วนงานนั้นๆว่ามีอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยทำงานไหมเช่นในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือ หลายๆองค์กรก็ใช้วิธีการสแกนลายนิ้วมือแทนการตอกบัตรในเรื่องของการเข้าทำงานตอนเช้าหรือก่อนกลับบ้านตอนเย็นเป็นต้น หรือบางหน่วยงานที่ ต้องการความปลอดภัยสูงขึ้นมาหน่อยก็ใช้วิธีการในเรื่องของการสแกนม่านตาสแกนม่านตาก็สแกนม่านตา หรือในบางระบบที่เราเคยผ่านการใช้งาน มีการสแกนใบหน้าเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลว่าเราใช่บุคคลนั้นๆหรือไม่ก็จะมีกระบวนการต่างๆเหล่านี้ขึ้นอยู่กับผู้กำหนดและผู้ให้บริการ ว่าเขากำหนดในรูปแบบของการพิสูจน์ตัวตนด้วยการใส่ username password หรือพิสูจน์ตัวตนด้วยการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับฝั่งผู้ให้บริการแต่ถ้าเกิดบอกว่าเราเป็นผู้ดูแลระบบ เราก็ต้องเลือกว่าวิธีการ พิสูจน์ตัวตนแบบไหนเหมาะสมกับงานของเราเช่นเราอยู่ในหน่วยงาน ที่ต้องทำงานหรือต้องให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็มีการเปลี่ยนกะสำหรับพนักงาน การสแกนม่านตาอาจจะไม่เหมาะสมเนื่องด้วยเช่นคนที่ต้องเข้างานกลางคืนหรือคนที่เพิ่งออกกะไปเมื่อคืนต้องตื่นมาทำงานตอนเช้าม่านตาอาจจะมีการทำงานที่ไม่ปกติที่เราเรียกว่าม่านตาขยายหรืออาจจะอดนอนแล้วทำให้ตาไม่ปกติม่านตาไม่ปกติการสแกนม่านตาอาจจะไม่เป็นวิธีการที่ดีนักสำหรับหน่วยงานนั้นๆหรือหน่วยงานเราเป็นหน่วยงานที่ต้องใช้ แรงงานนะครับพนักงานต้องใช้มือยกของยกอุปกรณ์อยู่กับความร้อนอยู่กับความชื้น ลายนิ้วมือพนักงานหรือลายนิ้วมือของ user ที่จะเข้ามาใช้งานระบบอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่เป็นปกติพร้อมที่จะสแกนอยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องเลี่ยงไปใช้วิธีการอื่นๆหรืออย่างเช่นในเรื่องของการสแกนใบหน้า ก็ต้องดูว่าในหน่วยงานเรา พนักงานเรามีการเปลี่ยนแปลงรูปหน้าหรือไม่หรืออาจจะอ้วนขึ้นผอมลงหรือเปล่าโดยที่รูปหน้าเขาเปลี่ยน โอกาสที่สแกนหรือพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลจะไม่ผ่านก็มีอยู่สูงด้วยเช่นกันในกระบวนการดังกล่าวนั่นเอง ประโยชน์ที่เราจะได้จากการใช้บัญชีรายชื่อ โดยปกติเราจะใช้บัญชีรายชื่อเพื่อควบคุมการเข้าถึง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงระบบ การเข้าถึง ระบบคอมพิวเตอร์ การเข้าถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ การเข้าถึงข้อมูล และใช้ระบุตัวตนว่าใคร เข้ามาใช้งานระบบ หรือเข้ามาใช้งานข้อมูล เพื่อติดตามว่าเขาเข้ามาแล้ว แล้วเขาไปทำอะไรต่อกับข้อมูลที่เขาเห็นหรือเขาใช้งานนั่นเองนะครับ